รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
1 2 3
ชอบเขาอะก็รีบๆบอกเขาไปเถอะ
พรุ่งนี้ฉันมีนัดกินข้าวที่บ้านพี่ผีแล้วอะ
ถ้าแกไป ฉันจะไปด้วย
แกจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ
จุ๊บไอพี่อย่าทำอะไรจุ๊บด้วย
ไอ้กายเฮ้ยรีบเดินหน่อย
โอ้ยจะผลัก
น้องกายมาทำอะไรบ้านพี่อะครับ
สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone AIS Play โหลด Play ดูเพลิน
ลืมของไว้กับจุ๊บครับเลยต้องรีบมาเอาครับของสำคัญมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ของอะไรอะครับ
เออ
ของอ่ะ
อ๋อ
อยู่กับแก
ใช่ใช่ใช่อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าจูป่ะค่ะ
ได้ ใช่ครับ
ให้ฉันไปเอาเลยไหม
เออ
โอเค
โอเค
งั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมานะ
โอเค
พี่ขอตัวก่อนนะครับ ครับครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบเอาเงินไปจ่ายครับ โอเค
นี่ชัวร์แบบนี้
นี่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเลยนะ
อะไรหรอ
คือพี่มีธุระด่วนต้องทำอะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้จุ๊บจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชิลๆกับสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพ บรรยากาศเก่าๆ ที่รวมงานศิลป์ทรงคุณค่าที่ชีวิตนี้ควรมาเยี่ยมเยือนสักครั้งค่ะ นั่นก็คือบ้านศิลปินคลองบางหลวงนั่นเอง ค่ะพี่พีท
เขาบอกว่าห้ามจับนะครับ ทำไมดื้อจัง
อ้าว นี่ พี่พีทรู้ได้ไงคะเนี่ยว่าจุ๊บอยู่ที่นี่
พอดีพี่มาทำธุระแถวนี้ครับ แล้วก็เห็นเช็คอินใน Facebook ของน้องจุ๊บอะครับ แต่นี่น้องจุ๊บมาทำอะไรอะครับ
อ๋อคือ พอดีจุ๊บมาหาข้อมูลไปเขียนรีวิวในบล็อกเกอร์อะค่ะ
ฮัลโหล อือฮึ เหรอ ได้ โอเค เดี๋ยวพี่มานะครับ
ค่ะ กาย นี่ฉันมาเจอพี่พีที่คลองบางหลวง เขารับสายโทรศัพท์เสร็จแล้วเขาก็เดินออกไปเลยอะ
นั่นไง ฉันว่าแล้ว สงสัยนัดผู้หญิงอีกคนมาแน่ๆ
เฮ้ย แล้วฉันจะทำยังไงวะ
อยากรู้ก็ตามไปดิ
จะดีเหรอวะ ตายแล้ว ทำไงดีอะ
ฉันบอกแล้ว มันติดหนี้มาเฟียอยู่ แล้วแกอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันรีบไปรับเลย
น้องจุ๊บออกมาทำอะไรอะครับ น้องจุ๊บ
คะ
จุ๊บเป็นไรปะครับ
เออ คือ พี่พีทติดหนี้อยู่เท่าไหร่อะคะรีบคืนมันเถอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวพวกมันตัดนิ้วพี่พีทส่งไปที่บ้านไม่รู้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว คือน้องจุ๊บพูดอะไรครับเนี่ย
เอ้า ก็พี่พีทติดหนี้แล้วก็เดินตามทวงหนี้อยู่ไม่ใช่หรอ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบเอาเงินไปจ่ายครับ <laughs> อ๋อพี่เข้าใจละ คือพี่เนี่ยต้องโอนเงินไปให้ครอบครัวพี่ที่สวิตอะครับ บอกคุณจุ๊บไปซิว่า วันนี้พวกแกมาทำอะไร
พอดี ผมเอารถในเต็นท์คุณพีทมาขับครับ
อืม แล้วยังไงอีก
แล้ว คุณพีทก็เลยมาเจอเข้าครับ ผมขอโทษจริงนะครับคุณพีท ต่อไปผมจะไม่เอารถมาขับอีกแล้วครับ
เปอร์ปะ
ขอบคุณครับคุณพีทไปดิไป
เอารถไปกัน ที่หลังน้องจุ๊บอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ พี่เป็นห่วง
จุ๊บขอโทษนะคะ ทีหลังจุ๊บจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่พีทแล้วค่ะ
คือพี่ไม่หมายความว่าน้องจุ๊บยุ่งนะครับ แต่พี่แค่รู้สึกว่า ถ้ามันเป็นการทวงหนี้จริงๆอะพี่ว่ามันอันตรายอะครับ
พี่พีทไม่ต้องห่วงนะคะ จุ๊บดูแลตัวเองได้ค่ะ
พี่รู้ครับ ว่าน้องจุ๊บดูแลตัวเองได้ แต่ พี่ก็ อยากดูแลน้องจุ๊บนะครับ
พี่พีทหมายความว่าไงอะคะ
พี่หมายความว่า พี่อยากจะรู้จักจุ๊บให้มากขึ้นนะครับ จุ๊บจะว่าอะไรไหม ถ้าพี่จะขอ
ใครโทรมาตอนนี้วะ
พี่ขอ จีบจุ๊บได้ไหมครับ
ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
แกจะบ้าเหรอวะ แกเพิ่งรู้จักเขาเองนะเว้ย
ก็แค่คุยกันเฉยๆ
แต่แกก็เปิดโอกาสให้เขาถูกไหม เขาเรียกว่าให้ความหวังเว้ย
ฉันให้โอกาสตัวเองอย่านี่เขาอาจจะเป็นไม้สุดท้ายที่สอยฉันลงจากคานก็ได้นะใครจะไปรู้
แกก็ระวังไว้หน่อยแล้วกัน ฉันยังไม่คิดว่าเขาดีหรอกนะ
รู้แล้วนะ ถ้าแกเจอข้อเสียของเขาแม้แต่นิดเดียวนะฉันจะเซ goodbye ทางใครทางมันเลยโอเคไหม
เธอ โอเค
แล้วแกโอเคแล้วเหรอไง
แม่ ถ้าเขามาจีบจุ๊บจริงนะ ผมจะทำอะไรได้ ถ้าจุ๊บมาเจอคนที่ใช่จริงๆนะ ผมก็ควรจะดีใจใช่ไหม
แกก็คิดซะอย่างนี้แกเคยได้ยินไหม ลิขิตฟ้าหรือจะมาสู้มานะตน ถ้าแกอยากมีแฟนสักคนน่ะแกก็ต้องอดทนแล้วก็ช่วงชิงเอาสิ
แม่ ถ้าขืนผมทำตามเนี่ย ก็เท่ากับสร้างเคราะห์ให้จุ๊บมันมากกว่าแม่
ไม่ต้องให้แกสร้างหรอก ดวงหนูจุ๊บอ่ะ ช่วงนี้เขามีเคราะห์อยู่แล้ว
ข้ออะไรแม่
ยกเลิกงาน จู่ๆพี่จะมายกเลิกงานจุ๊บแบบนี้เนี่ยนะคะ
พี่เข้าใจจุ๊บนะ แต่ว่าจุ๊บอะก็ต้องเข้าใจพี่ด้วย เนี่ยหัวหน้าพี่อะเขาก็บ่นมาว่าลูกค้าไม่ค่อยมาเหมือนเมื่อก่อน เขาเลยอยากลองให้คนอื่นทำดูบ้าง
แล้วนี่พี่จะเปลี่ยนเป็นใครอะคะ
มาพอดีเลย เชิญนั่งเลยจ้า นี่น้องก้อย เจ้าของเพจเที่ยวทั่วไทยไปกับก้อยอะจ้ะ น้องจุ๊บน่าจะรู้จักนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก้อยเนี่ยได้ยินเรื่องของพี่จุ๊บมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็น FC เบอร์หนึ่งของพี่จุ๊บเลยค่ะ
สตอ
ระวังมือขวาระวัง
อ๋อโอเคค่ะ
เอามือสาวใช่ ค่อยๆเก็บเชือกไปครับ
โอเคค่ะ
นกนกแน่
ผมรู้ผมมันห่วย
ๆแกก็เปลี่ยนสิ
เปลี่ยน